หา fish เร็วหรือจัง หา fish fish อยู่ไหน ฮะ เฮ้ย เจอแล้วเหรอ เฮ้ยริวจังเจอแล้วเหรอ เจอ fish สองตัวเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โหริวจังงั้นหา star ให้มา star อยู่ไหน เฮ้ย จริงเหรอ ไหนหมามียังไม่เห็นเลย ฮะ เฮ้ยริวจังริวจังรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเจอแล้วเหรอ โอ้ย เก่งจังเลย นั้นหา jellyfish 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 ให้หมามี jellyfish อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ยริวจังริวจังรู้ได้ไง jellyfish อยู่นี่ ฮะริวจัง เฮ้ยริวจัง jellyfish สองตัวเหรอ ตัวนี้ตัวนี้เหรอ ไหนระบายใหม่ดิ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยริวจัง ใช่ด้วย แล้วตัวนี้ตัวนี้ระบายให้หมอมีดูดิว่า jellyfish เปล่ามีสองตัว โห ถูกต้องสองตัวสองตัว เอาหาอะไรอีกนะริวจังหาตัวนี้ อะไรเนี่ย ปู crab ปู อยู่ตรงไหน เฮ้ยริวจังริวจังรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้ ระบายให้หมดดิ ระบายให้หมดดิใช่หรือเปล่า
โอเค
โอ้โห ไหนไหนหมามีดูดิหมามีดูดิใช่หรือเปล่าริวจังระบายให้หมด เหมือนไหมเหมือนตัวนี้หรือเปล่า เออใช่จริง ๆ ด้วยริวจังรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหนวะโอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย